คำสอนของขงจื้อ บทที่ หนึ่ง บทนำ ขงจื้อเป็นนักปราชญ์ นักการศึกษา และนักคิดทางสังคมที่สำคัญที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์จีน คำสอนของขงจื้อมีอิทธิพลอย่างลึกซึ้งต่อโครงสร้างทางสังคม การเมือง การศึกษา และจริยธรรมของจีน รวมถึงประเทศในแถบเอเชียตะวันออก เช่นเกาหลี ญี่ปุ่น และเวียดนาม ตลอดระยะเวลากว่า สองพัน ปี คำสอนของขงจื้อไม่ได้มุ่งเน้นการอธิบายเรื่องกำเนิดโลก หรืออำนาจเหนือธรรมชาติ หากแต่มุ่งเน้นการสร้างมนุษย์ที่มีคุณธรรม สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสงบสุข และปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมตามบทบาทหน้าที่ในสังคม รายงานฉบับนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาประวัติ แนวคิด และหลักคำสอนสำคัญของขงจื้อ รวมถึงวิเคราะห์คุณค่าของคำสอนที่ยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในสังคมปัจจุบันได้ บทที่ สอง ประวัติความเป็นมาของขงจื้อ ขงจื้อเกิดเมื่อประมาณปี ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาล ในรัฐหลู่ ช่วงปลายราชวงศ์โจว ซึ่งเป็นยุคที่บ้านเมืองจีนตกอยู่ในภาวะแตกแยก ขุนนางแย่งชิงอำนาจ ผู้ปกครองขาดคุณธรรม ประชาชนเดือดร้อนจากสงครามและความไม่เป็นธรรม ขงจื้อเริ่มต้นชีวิตในฐานะสามัญชน แต่มีความใฝ่รู้และให้ความสำคัญกับการศึกษาเป็นอย่างยิ่ง เขาทำงานรับราชการในช่วงหนึ่ง แต่ไม่ประสบความสำเร็จทางการเมือง เนื่องจากแนวคิดด้านคุณธรรมของเขาขัดกับผลประโยชน์ของชนชั้นปกครอง ขงจื้อจึงหันมาทุ่มเทชีวิตให้กับการสอนศิษย์และเผยแพร่แนวคิดทางศีลธรรม แม้ในช่วงชีวิต ขงจื้อจะไม่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง แต่หลังจากเสียชีวิต แนวคิดของเขากลับได้รับการยกย่องอย่างสูง และกลายเป็นรากฐานของลัทธิขงจื้อ ซึ่งถูกนำมาใช้เป็นแนวคิดหลักในการบริหารประเทศของจีนในเวลาต่อมา บทที่ สาม แนวคิดพื้นฐานของลัทธิขงจื้อ ขงจื้อเชื่อว่า มนุษย์สามารถพัฒนาให้ดีขึ้นได้ผ่านการศึกษาและการฝึกฝนตนเอง เขามองว่าสังคมจะสงบสุขได้ ไม่ใช่จากกฎหมายที่เข้มงวด หรือการใช้กำลัง แต่เกิดจากการที่แต่ละคนมีคุณธรรม และรู้จักหน้าที่ของตนเอง แนวคิดสำคัญของขงจื้อคือ การเริ่มต้นแก้ไขจากตน แล้วจึงขยายไปสู่ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ หากบุคคลมีคุณธรรม ครอบครัวก็จะมั่นคง และเมื่อครอบครัวมั่นคง สังคมและประเทศชาติก็จะสงบเรียบร้อยตามมา บทที่ สี่ หลักคำสอนสำคัญของขงจื้อ สี่จุดหนึ่ง หลักเหริน ความเมตตาและความเป็นมนุษย์ เหรินคือเป็นแก่นกลางของคำสอนขงจื้อ หมายถึงความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจ และการปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเป็นมนุษย์ ขงจื้อเห็นว่า คนที่มีเหรินจะไม่ทำร้ายผู้อื่นเพื่อประโยชน์ของตนเอง คำสอนที่สำคัญเกี่ยวกับเหรินคือ สิ่งใดที่ตนไม่ปรารถนา อย่ากระทำต่อผู้อื่น หลักการนี้ช่วยลดความขัดแย้งในสังคม และเป็นพื้นฐานของจริยธรรมสากลที่ยังคงใช้ได้จนถึงปัจจุบัน สี่จุดสอง หลักหลี่ มารยาท ระเบียบ และความเหมาะสม หลี่หมายถึงกฎเกณฑ์ มารยาท และแบบแผนการประพฤติปฏิบัติที่เหมาะสมตามสถานะและหน้าที่ เช่นความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับลูก ครูกับศิษย์ และผู้ปกครองกับประชาชน ขงจื้อเชื่อว่า หากทุกคนรู้จักบทบาทของตนเองและปฏิบัติตามอย่างเหมาะสม สังคมจะเกิดความเป็นระเบียบ และความกลมเกลียว โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งการบังคับ หรือการลงโทษที่รุนแรง สี่จุดสาม หลักอี้ ความถูกต้องและความยุติธรรม อี้คือการยึดมั่นในความถูกต้องเหนือผลประโยชน์ส่วนตน ขงจื้อแยกแยะอย่างชัดเจนระหว่างคนที่ยึดถือคุณธรรม กับคนที่เห็นแก่ตัว โดยเชื่อว่าผู้มีคุณธรรมจะเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะต้องเสียประโยชน์ส่วนตนก็ตาม หลักอี้ช่วยปลูกฝังความรับผิดชอบต่อสังคม และป้องกันการคอร์รัปชันหรือการเอาเปรียบผู้อื่น สี่จุดห้า หลักจื้อ ปัญญาและการเรียนรู้ ขงจื้อให้ความสำคัญกับการศึกษาอย่างยิ่ง โดยเห็นว่าปัญญาไม่ได้เกิดจากความรู้เพียงอย่างเดียว แต่ต้องเกิดจากการคิด วิเคราะห์ และไตร่ตรอง เขากล่าวว่า เรียนโดยไม่คิดย่อมไร้ประโยชน์ คิดโดยไม่เรียนย่อมอันตราย แนวคิดนี้สะท้อนให้เห็นว่า การเรียนรู้ที่แท้จริงต้องสมดุลระหว่างความรู้และการใช้ปัญญา สี่จุดห้า หลักสิ้น ความซื่อสัตย์และความน่าเชื่อถือ สิ้นหมายถึงความซื่อสัตย์ ความจริงใจ และการรักษาคำพูด ขงจื้อเห็นว่าความน่าเชื่อถือเป็นรากฐานของความสัมพันธ์ในสังคม หากขาดความซื่อสัตย์ สังคมจะเต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ และไม่สามารถพัฒนาได้อย่างยั่งยืน บทที่ ห้า คำสอนด้านครอบครัวและสังคม ขงจื้อให้ความสำคัญกับความกตัญญูต่อพ่อแม่เป็นอย่างยิ่ง โดยเห็นว่าครอบครัวเป็นหน่วยพื้นฐานของสังคม หากบุคคลเคารพพ่อแม่และผู้ใหญ่ ย่อมมีแนวโน้มที่จะเคารพกฎหมายและผู้อื่นในสังคม ความสัมพันธ์ในครอบครัวจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการปลูกฝังคุณธรรม เช่นความรับผิดชอบ ความอดทน และความเสียสละ บทที่ หก แนวคิดการปกครองตามหลักขงจื้อ ในด้านการเมือง ขงจื้อเสนอแนวคิดการปกครองด้วยคุณธรรม โดยเห็นว่าผู้นำควรเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ประชาชน มากกว่าการใช้อำนาจหรือการลงโทษ เขาเชื่อว่าหากผู้นำมีคุณธรรม ประชาชนจะเกิดความละอายต่อการทำชั่ว และปฏิบัติตามกฎหมายด้วยความสมัครใจ ทำให้สังคมเกิดความสงบอย่างแท้จริง บทที่ เจ็ด การประยุกต์ใช้คำสอนของขงจื้อในสังคมปัจจุบัน แม้คำสอนของขงจื้อจะเกิดขึ้นในสังคมโบราณ แต่ยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในยุคปัจจุบันได้ เช่นการใช้หลักเหรินในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ การยึดหลักซินและอี้ในการทำงานและการบริหารองค์กร การเป็นผู้นำที่มีคุณธรรม และรับผิดชอบต่อสังคม คำสอนของขงจื้อช่วยสร้างสังคมที่มีจริยธรรมและความยั่งยืน บทสรุป คำสอนของขงจื้อเป็นปรัชญาที่มุ่งพัฒนามนุษย์ให้เป็นคนดี มีคุณธรรม และรู้จักหน้าที่ของตนเอง หากบุคคลเริ่มต้นจากการพัฒนาตนเอง ครอบครัว สังคม และประเทศชาติก็จะเกิดความสงบสุขอย่างยั่งยืน คำสอนของขงจื้อจึงยังคงมีคุณค่า และความหมายต่อมนุษยชาติในทุกยุคทุกสมัย